จอดนอกคนนะ จอดไหน จอดอยู่ไหน
โอ้ยมันก็เลี้ยวทางนั้นทางเขาก็มีทางนั้นนะ
นี่เครื่องบิน
ให้ผู้เขาชื่อ แอดที่ชื่อข้างเวงบ่แอด
แอดซื้อขนมไม่แอด
เออเข้าทางไหนบ่เนี่ย
ก็สิยกไปนี่ฮะ ต่ำ มึงไปจอดเป็นอันนั้นแน่ดอก
ได้ดอกไม้ไปบูชาแล้ว ทีมงานนักดนตรี อ่าได้มีโอกาสมา วัดทันใจนะวันนี้มา ขอพร อ๋อนี่ก็มาทีมงานนักดนตรีเด้อ
เจ้าแบนเนี่ย
ไดโนเสาร์แบนนะ มีแต่ผู้หล่อๆ มื้อนี้ขอให้ ทีมงานเราได้บุญหลายๆกลับบ้านเนาะ มื้อนี้ไปอัดเพลงอยู่ท่าแขกเลยแวะ มาสักการะบูชาสก่อน เอาเรียนเลยเอามือคีย์บอร์ดแลน โอ้ชิดเลย
โอ้โหเอาก้อนใส่ก่อน โอ้งอนนี่ ตรงจะรับ กำลังมีการ
กำลังจด ขอพรนำ ขอบุญบารมีนำเพิ่นเนาะให้การงานหลายๆทีมงานนะ แจ็คกี้ที่ฮัก ซิด ซิดสายลงซิดหยังก็ ซิดไก่ซน
ไก่ชน
โดมือคีย์บอร์ด
สิบสองหม้อ
อานันต์คนหล่อ
สันติสุข
ม่อนคนหล่อ เมื่อนี้ทรงผมมันก็
มันจะพอยังไง
<laughs> เรียบร้อยดี
ผ่านลมมาเลย
ของเงิน
สะหวันนะเขต
แก๊งหนุ่มหล่อมาจากสวรรค์นาที แม่บุญถามไว้ผู้แทนจังหวัดแปดเงินนะ มันมาผู้แทนฝากมาให้ปันยุสามสิบสองพัน ก็ขอให้มาเก้าเก้าสิบสองพันก็ขอให้มาโฮม ที่เฮ็ดก็จะได้ทองคนล่องก็จะได้ถือขายกแห่งแข่งกล้า ให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจการค้าการขายให้เป็นเจ้าแม่นายโตขอให้บุญรักษา ขอให้เทวดาคุ้มครองท่านมาไปทางใต้ก็ขอให้มีแต่ผู้ซอยเหลือ ท่านมาไปทางเหนือก็ขอให้มีแต่ผู้ซอยทางสองฝั่งทางขอให้บุญรักษาเทวดาเบิ่งแย่ง ให้โชควันมาค้ำให้ลำด้วยเงินทองที่เฮ็ดก็จะได้ทองคนล่องก็จะได้ชื่อ ให้ยกแห่แข่งกล้าให้เป็นเจ้าใหญ่นายโตสมดังปรารถนาสาธุ เอาไปมาผูกแขนรับจับแขนไว้ผูกแขนซ้ายให้ควันมาผูกแขนขวาให้ควันอยู่สามสิบสองพัน ขอให้มาเก้าเก้าสิบสองพันขอให้มาเพิ่มให้เจริญในหน้าที่การงานสมดังปรารถนาสาธุ แม่ได้มาย่อขันแก้ ได้มาขอแก้พระองค์พระประธานหลวงพ่อท่านใจที่ได้เคยบาได้ขอพร
ไปต่อท่าแขกพี่น้อง อ่าก็ขอขอบคุณขอบใจท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็มาเที่ยวนำกันเนาะ มื้อนี้ก็มา วัดทันใจ ได้โชคหลายๆมื้อนี้ พร้อมด้วยทีมงานเรา สุดยอด เนี่ยน่ะสะหวันนะเขตเด้อทางนี้เด้อ อนุตีน
บ่แม่นแล้วนี่ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลัง เดี๋ยวหลัง
เดี๋ยว
เจ๊ตัวใด
มีแต่น้อง
เจ๊ตัวใด